เมียผู้ใหญ่ขอรับแทนเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆตั้งแต่
ปืนมันใส่คือแท้หัวหน้า
คือบ่จ้า
คืออยู่จ้าเพราะมันสิได้มาล่ำขอนแก่นสักทีไหม
เอาแพ้วพ้าวใจเกินร้อยได้นี่
เอาเจ้าล่ำขอนแก่นมึงจะก่อนดูเถอะ
ว่า ลำดูเอาลำเกี่ยวหัวหน้าคอยดู
ขอนแก่นตี
เออ
ลำแบบ
เอา
สมมติว่าเขาเป็นนางเอกที่แบบว่าหีมากมวน
โอ๊
เกี่ยวพระเอก
นางเอกเที่ยวจังหน่อย
เกี่ยวจังหน่อยมันจะขี่เข่ากับบุคลิก
คือบ่อยากเป็นนางเอกแท้
เป็นตัวโกงก็ได้เอาจัน
ตกกงเนาะ
ฮ่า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 
แน่นกับแน่นเถอะว่ามันนี่เจอแพ้วรถแพ้วใส่สุดแน่นได้บ่เนี่ย
เลิศเลิศ
ก่อนใดเนาะก่อนหากิน
อันนี้สินตี
สิน
โอ้สินก่อนโอ้สิน
สินหลายเนาะ สินเพิ่นเด้อ
เบิ่งให้เป็นสินอย่าเบิ่งในสิน อันเบิ่งในสินมีแต่เหี่ยต่อย สำบายดีพี่น้อง ทองที่นี่สยาม ผู้มีจิตใจงามอยากให้ถามยำ เป็นจังไหนน้องวันนี้สำบายดีหรือ เรื่องหน้าที่การงาน กิจการก้าวหน้า ทั้งฝนฟ้าเป็นจังใด พี่น้องที่มาบ่ลำอยู่ไตเดเมียนมา อาเทือนไปหนอ
เป็นห่วงพี่น้อง
สาวหมอลำขอเตือนให้ห่วงเฮือนแน่เด้อท่าน
ย่านเขาไปยกเข้าอยู่เงื่อน
หาเวลาไปยามบ้างติดตามนี้ ไปเขียว เขียวไปจอมเบื้องบาง ทั้งคุณพี่ให้นี้ใจ ปิดประตูล็อกไว้กุญแจซ้ายมันดี
โอ้หมอลำมีคนแต่ความเป็นห่วงอีหลีตัวนี้
และต้องมีคนดูอยู่ยามซ้ำเจง
เพิ่นยานรถเบนซ์เพิ่นเสีย
ขายแล้วขายแล้ว
เอาบ่
ขายกินแล้ว ทั้งใจยังค่อยทา ย้ำน้องพี่นี่มาสมลุงป่าบ่มี ห่วง
สินเจ้ามาเศร้าไปตะหมองเดียวแต่คอยระวังยากเลย
ฟังลำผัวบ่อยู่ผัวบ่อยู่ฟังลำหลวงสอดเศร้าซุ่มเจ้าสิลงใจ พี่น้องไก่ พี่น้องไก่หน่อยเย้ยระวังตัว อย่าสิพากันสอ โหเซลเสียงห้อง ตั้งใจฟังลำรองหากผู้ใดมีทองบอกคนของให้มองเด่น
ก็ต้องเสี่ยงไว้ย่านอันตราย
เสียงไว้
โอ้เสี่ยงไว้ก่อน
อากะมอยมันเห็น สิเป็นไพ่เสียงเมียนขอเตือนไว้ ให้อินตอง นี่นา
ปาดก่อนล่ำเจ้ามามีแต่ความเป็นห่วงไม่มีแต่ความหวังดีแท้
ความหวังดีตัว
หมายถึงว่าพี่น้องมาฟังล่ำอยู่หนาห้านนี่ให้ไปเที่ยวไปเบิ่งเฮียนในเด้อย่านเขามาลักของกันมาเหมือนสุคน
แมนไปเที่ยวการเที่ยวงานก็อย่าสิใส่สอยใส่แหวนใส่ทอง
ประตูอัดดีไป
ขี่กระมวยมันกระไหล
ครับอันตราย
อันตราย
เจ้าล้ำแล้วหลอนว่าบัดนี้
อัดก่อน
ล่ำแล้วล่ะ
บัดนี้ไทหัวหน้าคอยล้ำเกี่ยวเจ้าบัดนี้
เอาบ่เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวดอกอันนี้มู่กัน
ล่ำเกี่ยวกัน เมื่อนั้นเพิ่นเพิ่งมาเพิ่นเกี่ยวแล้วได้เมื่อนั้น
เอาผัวเขาไปอยู่
ผมบ่อยู่กับผมเอง
ใช้อันต้นฉบับเจ้าอยู่ใส่
ฮะ
ต้นฉบับ
ต้น
ต้นฉบับสิมาวันที่17
บ่แม่นอันนั่งไล่แม่
โอ้นั่งไล่
ถึงบทไร่ก็ต้องไร่สิไปงอดอกมันยัง
โอไปเอามาแม่มา
อีลาอีลาลูกมานี่ลูก
นางเอกน้อยข่อยเท่านั้น
ฮะ
นางเอกน้อยข่อยก็บ่คิดว่าสิไปดังในติ๊กต็อกปานนั้นโอ้ยหัวกระปั้น
บ่ บ่
เด็กสาวจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
ปาดสุดยอดอีหลีผู้ใดสร้างมาสิเงินขึ้นบางโกงบ่เคยยาน
ผู้น้อยก็เจ้าอีก
เออ
อาจารย์
ไปละ
นางเอกน้อยติ
หัวหน้าเอิ้น
นี่ล่ะนางเอกน้อยสุดของข่อยแล้ว
สวัสดีค่ะนางเอกน้อย <laughs> โอ้ยเจ้ากระต้มข่อยคักเนาะ
นี่ละต้นฉบับ
อย่าว่าหน่อยต่อค่ะรุ่นนี้
แม่เอาให้หนูฟังจักหน่อยได้แม่หนูมักก่อนนี่
เจ้าต้องหัดน้ำเหล้าเบิ้งปากพร้อม
เบิ้งปากพ่อแม่นบ่โอเค
บุคลิกพร้อมเด้
เราล้ำเดียวเจ้าล้ำต่อ
ถึงบทไล่ก็ต้องไล่ สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดสั่งมาสิงึดขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
คุณน่ะ
คิวพร้อม
อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ๊แสบ สิมาหวานจอยจอยทางคอยเมนโบเอา
เอาแม่เฮ็ดเจ้าบัดนี้
คิ้วเจ้าต้องให้ได้เลยคิ้วตาคิ้วปากปากนี่เบอยู่ทั้งเบทั้งล่ำเนี่ย
แม่นบ่ถึงเบถึงล่ำแม่นบ่
ต้องมาครบนะ
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย สิไปโง่ดอกมันยัง
เบเบ
ผู้ใดสร้างมาสิเงิด
คิ้ว
ขึ้นว่าโกงบ่เคยยาน
เบเบอีก
เดี๋ยวครับวันนี้
โอ้ย อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ
เบ เบลงอีก
สิมาหวานจอยจอยทางคอยแม่นบ่เอา เอากูคือบ่าย่องแต่ว่าเมื่อนี้
โอ้ย่องขึ้นย่องขึ้น
ปาดเห็นแล้วตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับมาฮอดแล้วบัดที่นี่
ครับขอบคุณมากๆนะครับแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แสงทองฟินแลนด์ทีมงานทุกท่านนะครับรวมถึงพี่น้องแฟนคลับใส่ละมาทำไมนางเอกข่อยไม่ยังเสยเตยเว้ยอยู่แท้
ค่ะ
มาแม่พระเอกนางเอก
นี่ลุยมาแม่
เพิ่นกะรุ่นว่าต้อง